Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เออคนสวย
เอาเปล่า
เป่าให้หมดเป่าให้ดับให้หมดเป่าให้หมด โอ้โห
เออ โอ้
ว้าว
เค้กสวย
เซอร์ไพรส์น่าดูเลย เซอร์ไพรส์ไม่บอกเลยอ่ะ
แปลกไหมปกตินางจะชอบไปเปิดถังน้ำแข็งวันนี้นางไม่ยอมเปิดนางไม่เปิดเลย
ทำไมไม่บอกหนูอ่ะทำไมไม่บอกหนูอ่ะ
รู้ป่ะเนี่ย
ไม่รู้
เวลาเวลาเจ้าขามา อะไรเหรอลูก
ร้องไห้เลยตาไหลเลย
เอามือค้ำไว้
ตาไหลเลย
ไม่มาอะไรเลยเดี๋ยวแม่ไปเก็บ
เอาไว้ก่อน
เปิดพัดลมไหมเปิดพัดลมไหม
ร้านแป๊บนึง
อะไรล่ะลูก
เปิดพัดลมไหม
ร้าน
ว้าว
มีดเอามาเหรอ
นี่เค้กอะไรเค้กไอติมเหรอ
มีมีดสวยๆไหมล่ะ
ไม่ใช่
มีอยู่ที่ร้านอ่ะ
มี
อ่ะเอามีดนี้ก็ได้
อันเล็กอ่ะอันเล็กอ่ะมีอันเล็กว่าอันเล็ก
สีเงินอ่ะ
แต่กิน
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
มันอาบน้ำเลย
เป็นเค้กนม
เอานั้นแหละมันเป็น
สด
อันเล็กเป็นอ่ะที่ที่มันมีเฟืองอ่ะ
เอาเค้กนี้มาร่วม
เดี๋ยวเรารอตัดเค้กกันนะคะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องร่วมอันนี้เอาไว้ หน้าเดิมก็ดูไม่ได้อยู่แล้วยังจะทำไม่หน้าให้มัน
เอาตัดเค้กแป๊กเค้กเอามีดมีดเหรอ
มีดนั่นไงมีดสีส้ม
เอาสีนี่เหรอ
อืมมันไม่มีมันมีดนั้นมันคือสนิม
โอ้จานเอามาเยอะเกินเปล่า
นั่นแหละ ก็
เอานี่มาอันนี้เอามา
จานเอาถ้วยเล็ก
เก็บ
เอาเร็วๆสิตัด
เอาหนูตัดสิลูก
เอาตัดเลยลูกอืม
ตัดยังไงอะ
ตัดเลยก็
นะคะพาร้านตัดดิ
มานี่ขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
มาขอ
อะไรอ่ะเจ้าขาพาหลานตัดดิ
เจ้าค่ะเฮ้ยหนูยังไม่มีหลานนะ ตัดยังไง
ตัดเป็นนี้
เฮ้ยไม่ใช่ตาเร็วๆจับมือหลานพอตัด
ตัดยังไง มามา
ซีกอะซีกใครซีกมันที่เป็นก้อนขนมอะ เจ้าขา เจ้าขาพาหลานตัดหน่อยสิ
นั่นแหละ
อยากลองตัดเองอ่ะ
อ่าตัดแบบนี้อ่ะตัด ตัดแบบอืม
ขำมาก
อุ้ยหนูหนูอย่าหนูเอาเข้าไปลึกๆหน่อยลูก
เดี๋ยว
ได้
เข้าไปให้มันอย่างเงี้ยเออตัดลงก่อนแล้วค่อยดึงออกมาเออแล้วค่อยดึง
อืม
เออ
ออก ติดติด
เจ้าขาพาหลานตัดหน่อยสิ
นี่หมุนอันนี้
นี่นะคะ
เอามุม
อืม ข่มลงข่มลงไป เสร็จแล้วค่อยดึงออกดึงเบาๆให้ปลายมันอยู่ตรงกลางให้เออให้ปลายมันตรงกลางนี้
อืม เก่งมาก
นั่นแหละ แล้วก็ดึงออก
คือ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 
อย่าบิ
เอ๊ะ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 
หนูขอข้างนี้หนูขอลองทำเอง
เห็นปลายมันไหมเออให้มันพอดีกันโอ้ยข้างตรงกลางมันจะต้อง อืมทำมือนิ่งๆทำมือตรงๆนั่นแหละนั่นแหละข่มลงไปเลยไม่ต้องอย่าเพิ่งดึงให้สุดก่อนแล้วค่อยดึง แล้วก็ดึง
เออ
นั่นแหละ จริงๆมีมีดตัดขนมปังแต่อยู่ไหน
สวยเหรอ
อืม แล้วขาไปเอาช้อนมา
จะจะจะ
เอาให้ตาก่อน
มา
เอาให้ท่านประธานก่อน
เอาช้อนไปเอาช้อนเร็วเร็วๆรีบหยิบช้อนมาเร็วๆสองร้อย
บัตรจ้ะ โอ้
ช้อนส้อม
อ่ะ เอาไปให้ตา
เอาให้ตาคุณหญิง
เร็วๆ
หนู
เดินไป
ก็ตาเพราะว่าเนี่ยตาทำไมตาไม่หยิบอ่ะ
เอ
เฮ้ย
ก็ต้องหยิบ
า
ทำดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้มี
ให้ดิลูกก็ต้องหยิบให้ดิลูก
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์นะเฮ้ยเอาทำดีๆ
เออมันก็ต้องหยิบ
ทำยังไง
เอา มันมันเนื้อความอ่ะให้หนู
ไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไร
อ่ะ เอาทำยังไง ทำให้ตา เอาสวยๆ
คุณตาขา
เออ นั่งลง
เออ
นั่งลงคุกเข่า
อ่ะตาอวยพร
เร็วๆ เร็วๆเดี๋ยวอาตาอวยพรให้
อันนี้มาให้แม่จ๋า
อ่ะขอให้เรียน
เอาเอาทำดีๆ
ขอให้อายุมั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้เรียนเก่งๆโตขึ้นมาจมูกสวยๆฟันสวยๆเป็นที่รักของปู่ย่าตายายนะจ๊ะอย่าดื้อ
<laughs>
อันนี้ทุนการศึกษา
ไหน ดูทุนการศึกษาหน่อยสิ นั่งสวยๆ กางให้ดูหน่อย การศึกษาของคุณตา มาไหมแม่จ๋า
ยังไงถ้วยเค้กอ่ะ
มา อ่ะนั่งลง มา
อืมใช่
เนี่ยทีแม่จ๋านี่นอบน้อมมาก <laughs> ขอให้ตั้งใจเรียน เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นเจ้าคนนายคน เป็นเด็กดี ให้เป็นที่รักของเพื่อนของครูบาอาจารย์ เป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย เจริญเจริญร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง เทวดาของแม่ โอเค
สาธุ
อุ้ย
<laughs>
ทำไมของ ตัวเองทำไมจะทำอย่างนี้ อะค่ะค่ะ แล้วไม่ได้เป็นอย่างนี้ ค่ะ เอาวาง
อย่า
นั่ง
มา
อ่านั่งลง
เป็นเด็กดีนะคะ เป็นที่รักของทุกคน โตมาขอให้มีแต่คนรักคนชื่นชม ทำงานก็ขอให้มีแต่คน เอ็นดู เรียนหนังสือเก่งๆ เอามาเหงียของขวัญ่
แม นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
ของขวัญไม่มีอะไรของขวัญมีแต่จุ๊บ อืม
แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป
หัวเราะกบเกลื่อนอย่างเงี้ย
เราเฝ้าโอละเฮ เอาเค้กให้สิ
อุ้ย
เอาเค้กให้ก่อน
เมื่อกี้วางวางขาไปไม่ได้
เอาเค้กให้น้าปอนก่อน
อ้าวโอเค
ครับ มา
นะโมสามจบ
เป็นเด็กดีนะ จะทำอะไรทำด้วยความตั้งใจ ทำให้เต็มที่และที่สำคัญใฝ่ดี ที่นปอนอยากจะฝากโตไปก็คือเลือกเพื่อนคบให้ดีๆ สิ่งแวดล้อม
เรื่องคบเพื่อน
รอบข้างเรามีผลต่อชีวิตเรามากๆ เพื่อนรอบตัวเราหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสังคมหรือว่าอะไร เลือกให้ดีๆ อยากไปในทางที่ดีเลือกเพื่อนที่ดี รู้ไหม เป็นเด็กกิจกรรมเข้าไว้ เราจะได้ดี เด็กดี ดีใจด้วยตัวเอง
Happy birthday to you
เด ทู ยูไปนอนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Happy birthday คุณตา
ใครจะอาบน้ำก่อน ไปนั่งดิ้งกันนะ
เออ
เอาไว้กัน
เอาแช่เย็นได้ปะ
เนี่ยมันต้องใส่กล่องไว้นะ ถ้าถ้าไว้อย่างเงี้
เออ
ใช่
ยมันไม่อร่อย
ก็ใส่ดิ
ใส่กล่อง
ประกอบอยู่ประกอบแล้วก็แช่เย็น
อืม
ประกอบเลย
ประกอบ เอ้ย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เมี่ยงหมูสามชั้นจ้า น้ำจิ้มทำเอง
มันไม่เคยได้กินแล้วก็ง่วงแล้ว
ลืมทอดปลาทูเนาะ ปลาทูกับเมี่ยงอีกรอบหนึ่ง